Z T V.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าคันนี้ครับ The New XPENG G หก ครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าคู่แข่งใน segment นี้มีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นก็คือฉางอัน Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ครับ ด้านนอกดีไซน์เหมือนกับตัวนำเข้าแหละนะครับไฟหน้าตัว XPENG นะครับ light bar สองชิ้นนะฝั่งซ้ายอันนึงฝั่งขวาอันนึงนะครับเป็นไฟวิ่ง sequential light ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยด้านล่างเนี่ยไม่มีกระจังหน้านะแล้วก็ล่างลงมาสุดนี่จะเป็นตัวรับอากาศสำหรับการเย็นแบตเตอรี่นะครับตัวโคมไฟหลักจะอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างรถนี่จะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานู้นล้อนะครับดีไซน์ของ G หก เป็นแบบนี้ทุกรุ่นนะครับยางขนาด สองห้าห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบ หน้าและหลังนะครับให้ Michelin Pilot Sport อี วี มาด้วยนะครับถือว่ายางค่อนข้างที่จะดีนะจะเห็นว่ามือจับประตูจะเรียบไปกับรถนะครับเวลาเราเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับนี่มันจะเปิดออกมานะครับแล้วก็เดินขึ้นแบบง่ายดายถึงแม้จะเป็น เอส ยู วี เป็นกระจก frameless นะครับกระจกสองชั้นด้วยนะครับทำให้ด้านในค่อนข้างที่จะเงียบพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ G หก นะดีไซน์เป็นคูปๆหน่อยนะครับมาที่ด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับจะเป็น light bar สองชิ้นแต่ว่าในไทยเนี่ยจะไม่มีตัวสปอยเลอร์ที่ยกขึ้นมานะครับจะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้นะครับดูธรรมดาช่องชาร์จมีอันเดียวนะครับอยู่ฝั่งขวามันจะเป็นปุ่มให้กดเข้าไปได้นะครับเปิดออกมานะครับก็คือนี่เปลี่ยนช่องชาร์จมาเป็น เอ ซี ดี ซี แล้วนะครับ เอ ซี ชาร์จได้เร็วสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ดี ซี ชาร์จได้เร็วสุดในรุ่น Long Range สองร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าเป็นแบบ แปดร้อย โวลต์ Architecture นั่นเองครับแรงม้าสูงสุดของ Long Range นะครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะแรงขึ้นกว่าตัวปกติระดับหนึ่งเลยนะครับศูนย์ถึงร้อยลดลงมาครึ่งวิกว่าๆนะครับอยู่ที่ หกจุดสอง วินาทีขึ้นมาในของเจ้า XPENG G หก นะครับก็ต้องบอกว่าตัวเป็นพวงมาลัยขวาแล้วนะครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับทุกอย่างดีไซน์เหมือนเดิมเลยนะครับถือว่าด้านในก็หรูหราอยู่เหมือนกันนะครับพวงมาลัยดีไซน์ทั้งตัดหน้าทั้งตัดท้ายเลยแปลกเหมือนกันนะเวลาขับนะครับแล้วแบบมันไม่ค่อยจะถนัดขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันจะเห็นว่ากราฟิกค่อนข้างที่จะสวยนะครับตามเหมือนในเกมเลยเพราะว่าตัวหน้าจอใช้ระบบการ์ดจอ NVIDIA นะครับก็จะทำให้กราฟิกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลื่นเลยดูตรงกลางนะครับลงมาตรงนี้จะเห็นว่าไม่มีปุ่มการควบคุมอะไรต่างๆเลยนะครับเป็นเพียงแค่คอนโซลที่ใหญ่มากด้วยนะดูมันใหญ่เบิ่มเลยนะครับมีที่วางของด้านล่างนะครับมี ยู เอส บี Type C กับ Type A อย่างละช่องนะครับตรงนี้นะจะเป็นตัว wireless charge นะครับมีสองอันนะครับเป็น Qi ห้าสิบ วัตต์กับ ห้าสิบ วัตต์มาพร้อมกับรูแอร์ด้วยนะครับเพื่อทำให้เวลาหลายคนคงจะรู้ว่าเวลาชาร์จ wireless เนี่ยมันจะทำให้เครื่องค่อนข้างร้อนนะครับและต่อ CarPlay อีกนะครับหรือว่าต่อ Android Auto อีกมันจะทำให้ร้อนขึ้นไปอีกนะครับก็มีตัวแอร์ตัวนี้มาให้ก็ทำให้โทรศัพท์เราเย็นลงก็ต้องบอกว่ามันยังมีความ แข็งอยู่ มันไม่ได้นิ่มอะมันโยนโยนนิดๆนะครับ แต่ไม่ได้โยนแบบ มากขนาดนั้น มีโหมดการขับขี่หลายโหมดนะครับ ตรงนี้เลย กดโหมดขึ้นมา shortcut ตรงนี้นะครับ ประหยัดมาตรฐานสปอร์ต ตัวปรับแต่งนี่คือ individual แล้วก็โหมดเริ่มต้นก็คือตอนเราขึ้นรถมาตอนแรก เจ้า G หก คันนี้นะครับ มีกล้องทั้งหมด สิบสอง ตัวรอบคัน และอันสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างคนขับนี่เลยนะครับ ก็คือตัว driver monitoring system นะครับ จะดูตาคนขับนะครับว่ามองอยู่หรือเปล่านะครับ มันก็จะขึ้นเตือนนะครับว่าเรากำลัง pay attention นะครับ หรือว่าให้ความสนใจกับการขับขี่รถยนต์ไหมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าระบบของเจ้าคันนี้ค่อนข้างที่จะฉลาดเลยครับ ถามว่ามันขับแล้วมันแบบว้าวไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ มันก็เป็นรถไฟฟ้าคันหนึ่งที่ขับเร็วได้นะครับ ใครนะครับที่สนใจ The New XPENG G หก คันนี้นะครับ สามารถไปชมที่โชว์รูมของ XPENG ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ